Marry สาวอิสานกินแซ่บพาเพื่อนๆมาเที่ยวหมู่บ้านห้วยเสือเฒ่านะคะ
อะไรสวยเนี่ย
เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวนะคะ
ก็สวยดี มันก็สวยคนละแบบอะ
อาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เพื่อนๆจ๋าถ้าใครๆได้ผ่านมาเที่ยวทางนี้นะคะ
ถ้าหนูชอบอันนี้ก็สวยอยู่นะ
ที่มาจากต่างประเทศหรือมาจากเมืองไทยภาคอื่นๆ
อืม
อย่าลืมมาเยี่ยมมาชมแม่ฮ่องสอนนะคะ ที่นี่สวยงามมาก เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมนะคะ เสื้อผ้าหรือว่า ผ้าถุงต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องประดับนี้
ขอให้แม่กระต่าย
ชาวกะเหรี่ยงเขาผลิตด้วยมือ แล้วก็เป็นสินค้าประจำหมู่บ้านของเขาเลยนะคะ สวยงามมาก นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะทุก ๆ ปีเลยนะคะ ถ้าใครแวะมาก็ขึ้นมาชมที่นี่ได้เลยนะคะอ่าบนดอยเนาะอ่าดอยที่นี่ก็อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ของชาวกะเหรี่ยงนะคะซึ่ง
มันคือหน่วยไม้มงคลค่ะนี่เป็นเขาเรียกเป็นพืชมงคลค่ะมันเป็นห้าพระเจ้าห้าพระองค์นะคะทำไมถึงเรียกพระเจ้าห้าพระองค์
ก็มีเสื้อผ้าสวยๆทุกอย่าง น่าท่องเที่ยวมากเลยนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะ
มันจะมีอยู่ห้าช่องหนึ่งสอง
เพื่อนๆถ้าได้มาแล้วก็อย่าลืมแวะมาชมมาเที่ยวนะคะ
สามสี่ห้าช่องค่ะ
อ่าถ้าใครอยากจะถ่ายรูปกับกะเหรี่ยงคอยาวนี่
อันนี้ก็เป็นไม้อะไรนะไม้มงคลไม้มะค่าอันนี้ตัวเองรู้ไหมว่าทาอะไร
เขาก็จะมีอุปกรณ์นี้ให้นะคะ
ผิว
แล้วก็ถ่ายสวยๆอวดเพื่อนๆได้นะคะ
เออใช่ผิวผิวตัวนะผิวตัวใช่ค่ะแต่อันนี้คือหน้า
ถ้าเรากลับไปที่ต่างประเทศแล้วก็เอาไปอวดเพื่อนๆชาวต่างชาติของเราได้นะคะ
เอาแม่ตัวเองทำช่องเหรอ
ยังไงก็มาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆนะคะ
ชื่ออะไรเหรอ
ที่นี่แม่ฮ่องสอนนะคะ
เมลี่สาวอิสานกินแซ่บ